เป็นประจำเดือนดื่มน้ำเย็นได้
ใช่
จะปวดไหมอย่างนี้เหรอ
ไหม
เคยโดนบอกมาว่าอย่ากินน้ำเย็นเวลามีประจำ
ครับ
อืม
เดือนเพราะว่าจะทำให้เลือดเป็นก้อน
ครับ
อ่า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 
เป็นริ่มเลือด
แล้วใช่เป็นริ่มเลือดมันต้องกินน้ำอุณหภูมิห้องหรือกินน้ำอุ่นๆดีกว่า
ครับดื่มได้นะครับน้ำเย็นแต่ว่าไม่ต้องเอาเย็นมากเนาะ
ค่ะ
บางทีมันเย็นมากจนเราสั่น
อืม
ปัญหาคือถ้ามันเย็นมากร่างกายปรับไม่ไหวปรับไม่ทันพอสั่นปุ๊บกล้ามเนื้อมันก็หดตัวด้วยนะครับมันจะเวลาเราสั่นเราไม่ได้สั่นแค่คออย่างนี้เนาะเราสั่นทั่วร่างกาย
ครับ
นะครับรวมถึงกล้ามเนื้อท้องเรามันก็อาจจะหดตัวได้ยิ่งกระตุ้นให้มดลูกอาจจะเกร็งตัวบีบตัวได้แต่อันนี้หมอพูดถึงแบบน้ำเย็นมากๆเลยนะเย็นแบบ
ครับ
ค่ะ
เย็นเจี๊ยบแล้วดื่มเยอะๆแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำเย็นธรรมดาทั่วไป ไม่มีผลนะครับและหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือไม่ได้มีข้อห้ามอะไรตรงนั้นเลย
ได้ อ๋อแล้วเวลาที่ประจำเดือนมาแล้วมีเป็นริ่มเป็นก้อนนี่เกิดจากอะไรคะคุณหมอ
นะครับ ครับ ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำเย็นเลยนะครับน้ำเย็นมันเข้าไปในช่องท้องของเราเข้าไปในทางเดินอาหารลำไส้คนละช่องกับมดลูก
เออ อ่
ครับ
นะครับคนละช่องคนละอะไรกันเลยเนาะไม่เกี่ยวกัน
า
ไอ้ลิ่มหรืออะไรพวกนี้มันคือเยื่อบุของเรานั่น